มีพี่สาวที่เขาทำไอติมขายเขาก็เลยถามว่าอยากลองทำไอติมไหมล่ะเพราะว่าถ้าทำไอติมอ่ะมาช่วยกันทำได้นะมีเงินอยู่สามหมื่นอ่ะลงทุนไปหมดหน้าตักเลยนะคิดว่าเราน่าจะทำได้รายได้ Icecream ของเราอ่ะอยู่ที่ประมาณเดือนละแสนถึงสองแสน พูดถึงร้านเราปุ๊บก็คือ Icecream ของเราอะไม่หวานมีราคาที่ถูกวัตถุดิบที่ใช้เป็นวัตถุดิบพรีเมียมก่อนหน้านี้อะค่ะเป็นพนักงานประจำมันติดปัญหาอยู่ช่วงโควิดอะค่ะที่มีการลดพนักงานลงด้วยทำให้เราเลิกขายเราก็เลยคิดว่าอยากจะลองหาอะไรทำใหม่ๆดูบ้างเงี้ยค่ะพอ reset ตัวเองให้ว่างก็คือออกจากงานปุ๊บก็เลยกลับบ้านดีกว่าเชียงรายก็เลยลองไปเขียนแบบกับน้องดูประมาณหนึ่งปีจริงๆรายได้ดีนะเพราะเราทำงานอยู่ที่บ้านแต่มันก็เบื่อมากๆก็เลยแบบขอลองออกมาอีกสักรอบนึงรู้ว่าอยากเปิดร้านเป็นของตัวเองก็ยังไม่รู้จะทำอะไรแต่ว่ามีพี่สาวที่เขาทำไอติมขายเขาก็เลยถามว่าอยากลองทำไอติมไหมล่ะเพราะว่าถ้าทำไอติมอ่ะมาช่วยกันทำได้นะ เอาเวลาว่างตรงนั้นไปทำไอติมกับพี่เราไม่ได้มีลูกน้องเราทำกันเองหมดเลยซึ่งตรงนี้เราก็รู้กระบวนการทำหมดงั้นลองไปเปิดดีไหมแต่ว่าด้วยทุนที่เรามีน้อยมากๆอะค่ะ เวลาที่เราทำไอติมด้วยกันนะคะเราค่อนข้างที่จะซีเรียสเรื่องรสชาติเราจะต้องมีการชิมแล้วก็ test หลายๆอย่างเพื่อที่จะให้ไอติมที่ออกมาเนี่ยสามารถกินได้ทุกเพศทุกวัยอย่างเงี้ยค่ะมีเงินอยู่สามหมื่นอะลงทุนไปหมดหน้าตักเลยนะคิดว่าเราน่าจะทำได้สาขาแรกก็คือสัมมกรเมืองเอกมันก็โอเคเพราะว่ามีนักศึกษาเพราะว่าตอนแรกอะหวังแค่ว่าไม่ขาดทุนก็พอแล้วเราก็ไม่ได้หวังสูงอะค่ะ ตั้งชื่อแบรนด์อันเนี้ยตั้งมาจากเพื่อนเลยก็คือเราเอา Icecream ที่ทำมากับเพื่อนอะมาทำเป็นร้านของเราซึ่งเราก็เลยตั้งชื่อว่า Dude Dude ก็เหมือนเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราขายค่อนข้างที่จะขายให้กับวัยรุ่นด้วยก็เลยจะทำให้เข้ากับวัยรุ่นแต่ว่าจริงๆแล้วเข้าใจผิดอะลูกค้าที่มาซื้ออะมีผู้ใหญ่เยอะมากๆเลยค่ะไม่คิดเลยว่าผู้ใหญ่จะชอบทาน Icecream เหมือนกันเพราะว่าเขาบอกว่า Icecream ของเราไม่หวานมากก็เลยชอบ ปัญหาหลักๆเลยของที่นำเข้าอะหมดหรือว่าเป็นช่วงที่เขาไม่ส่งมาให้ตรงนี้จะเป็นปัญหาคือเราจะไม่สามารถเอา Icecream มาทำแล้วก็ขายได้มันจะมีบางรสชาติที่ขาดไปเป็นช่วงๆค่ะจริงๆโตไวมากเลยนะเพราะว่าได้สองสาขาภายในปีเดียวเลยอะเรามองเห็นโอกาสที่เข้ามาแล้วก็เริ่มที่คิดที่กล้าจะทำเลยทำให้เรามีตรงนี้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะจริงๆมันขายแพงมากกว่านี้ได้เลยแต่ว่าพี่อยากตีตลาดเป็นตลาด everyday แบบนี้ค่ะพี่ก็เลยยึดว่าราคานี้เป็นราคาที่พี่มีกำไรแล้วก็ลูกค้าก็คุ้มกับการที่ได้ซื้อทานด้วย ตอนนี้ขายดีสุดที่แบบเอาขึ้นมาก็คือแบบหมดหมดอ่ะก็คือช็อกโกบราวนี่ซึ่งตรงเนี้ยลูกค้าชอบมากไอเดียใหม่ตอนนี้จะเป็นโยเกิร์ตเลมอน curd ซึ่งตัวเลมอนนะคะเอามา adapt เป็นซอสเพื่อที่ทำใส่โยเกิร์ตทานมันสดชื่นมากๆ Icecream ของเราอ่ะไม่หวานมีราคาที่ถูกวัตถุดิบที่ใช้เป็นวัตถุดิบพรีเมียมเกือบทั้งหมดหนึ่งสกู๊ปถ้วยเล็กสามสิบเก้าบาทค่ะทุกรสชาติเลยถ้วยสองสกู๊ปอันนี้เป็นโปรโมชั่นเลยทานสองลูกในราคาแค่ห้าสิบเก้าบาท ถ้าเราไม่ลองทำอ่ะเราจะไม่รู้เลยว่าเราทำได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นนะอยากให้กล้าลองทำจริงๆมันเกินที่เราคิดไว้ เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งความหวังไว้สูงขนาดนั้น เพราะฉะนั้นตอนนี้คือพอใจแล้วก็ภูมิใจมาก เป้าหมายต่อไปของเราอ่ะเราไม่ได้จะขึ้นห้างค่ะ ตอนนี้เราเรามองเห็นตลาด everyday แบบนี้เป็นฐานลูกค้าของเราละ ด้วยความที่ราคาค่อนข้างที่จะถูก แล้วก็วัตถุดิบดี เราก็จะมีแผนขยายไปตลาดแบบนี้เรื่อยๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากลองทาน Icecream นะคะ สามารถมาที่ตลาดต้นสักหรือว่าตลาดสัมมกรเมืองเอกได้เลยค่ะ ตอนนี้เราเปิดให้บริการทุกวันเลยค่ะ ถ้าหาร้านไม่เจอก็เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง สี่ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า หรือว่า search ไปที่เพจ Facebook อยู่ที่ Dude Icecream โฮมเมดค่ะ